ผมชื่อรพินทร์ไพรวัน อดีตผมคือ ร้อยตำรวจเอกประจำหน่วยตระเวนชายแดนกองพลเสือดำ ผมเคยเป็นนักเรียนนายทหารจากเยอรมนี1 ปี ที่แซนเฮิร์สที่อังกฤษ3 ปี และ2 ปีในเวสต์พอยต์ที่อเมริกา ปัจจุบันผมลาออกจากราชการ ใช้ชีวิตเป็นพรานป่า ล่าสัตว์ หาหน่อไม้ แดกกล้วยในป่า ตลอดจนหาหนอนที่อยู่ในขอนไม้ผุๆผมใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบชาวป่า มีชีวิตเพื่อผจญภัยในป่าไปวันๆ ธรรมชาติอันบริสุทธิ์นี่แหละ ที่ทำให้โลกนี้ยังน่าอยู่สำหรับผม
วันนี้เราจะมาแกงจุดสุดยอดนะครับนี่อร่อยนะสุดยอดทางพร้าวนะครับหวาน ตามด้วยพริกขี้หนูสวนนะครับบดเหยียบเนาะทำทุกอย่างเหมือนแกงหน่อไม้นะครับ นี่เรามาเจอกันเหมือนขึ้นสวรรค์นะครับเผ็ดปะทะหวานซีดซัดเล้าใจ ไปแกงกินดีกว่า แก๊สแล้วก็ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะครับเพราะว่ายานางเรา แกงพร้าวไม่คาวไม่ได้ใส่อะไรครับใส่แต่ใบไม้ยอดพร้าวอย่างเดียว เราเร่งแก๊สเลยครับ เติมแก๊สที่ไม่ไปนะ ปลานี่ น้ำยานางเจ้มจ้นนะครับ ใส่หัวไคร ลงไปตะไคร้ครับ แกงพื้นบ้านนะครับผม อีสานอีสาน ใส่พริกลงไปลูกโดดก็ยังอยู่ในนี่นะครับแล้วผมจะใส่ยอดพร้าวไปพร้อมกันเลย สุกพร้อมกันนะครับ ยอดพร้าวมันหวานไม่มีคาวครับ สูตรผมไม่เหมือนชาวบ้านครับ ใครไม่เคยเห็นก็ดูไปแกงสุดยอดแกงจุดสุดยอดนะครับ จุดสุดยอดทางพร้าว แก๊สก็หม้อก็เดือดได้ที่เลยครับดูน้ำยานางครับผม คุณชาคิดครับใส่อะไรครับ ใส่ปลาร้า2 ช้อนครับผมใส่ถ้วยเดียวเลยครับ เติมน้ำปลาร้าครับ มันแซ่บตรงนี้แหละครับ แหมหอมสวยเลยตามด้วยชูรสครึ่งกิโลครับ เนี่ย ใส่แซ่บหลายตามด้วยเกลือ2 เม็ดครับ คุณชาคิดครับหัวโปกนะครับใส่ชูรสเยอะครับ คนๆดูครับ โอ้ยผมหอมมากหอมน้ำปลาร้า รอให้อ่อนๆมันกำลังอ่อนๆได้ทีนะ แกงโดดๆนะครับไม่ใส่ไก่ใส่หมูนะครับ สุกแล้วก็ปิดแก๊สครับ พร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟโรยหน้าด้วยผักชะอมนะครับ เอ้ยไม่ใช่ผักอีตูครับเพิ่มความหอมนี่นะครับต้องใส่ตอนนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสุดยอดแล้วครับแกงสุดยอดทางตา